คริสจัง เธอกับลูน่าไปซ้อมที่นั่นนะ ช่วยเบามือกับฉันหน่อยนะ เอาละ เรามาเริ่มฝึกเดี๋ยวนี้เลย มาเริ่มกันเลยดีไหม ลิส คะ ฉันจะทำยังไงให้พร้อมสำหรับการฝึกซ้อมได้เนี่ย ตอนนี้ฉันกลายเป็นคนเดียวที่ไม่รู้บรรยากาศตอนนี้แล้ว ทำไมฉันซุ่มซ่ามแบบนี้นะ นี่พี่คะ พี่ขวางทางเราอยู่นะ อย่าขวางการเต้นของคริสจังสิ ต่างจากฉัน ลูน่าเป็นคนร่าเริงและมีชีวิตชีวามาก ฉันรู้สึกอิจฉาเธอ ฉันก็อยากจะบอกว่าฉันรักคุณกับคนที่ฉันมีใจให้โดยไม่ต้องกังวล แต่ฉันตัดสินใจที่จะตัดขาดความรู้สึกใดๆที่ยังคงมีอยู่กับผู้ชายคนนั้นไปไม่ใช่หรอ ฉันต้องหยุดลังเลและหยุดคิดถึงเรื่องนี้สักที เป็นไรไหมคุณลิส ปวดหัวเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ อย่ากังวลไปเลย เอาละ เริ่มกันเลยดีกว่า ฉันจะเป็นคนสอนพื้นฐานการเต้นให้กับท่านรูทเอง ลูกศิษย์คนแรกของคุณเมย่าดากูล จะเป็นคู่เต้นรำของคุณวันนี้ ท่านรูท เอาละเอาละ ฉันจะอยู่กับสโนว์ เมย่าจังสอนรูทคงไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยว ทำไมอ่ะ เพราะว่าบางทีฉันไม่ชอบ แต่ทำไมล่ะ ลิสจังช่วยสอนรูทคุงเต้นรำหน่อยได้ไหม ไม่เอา เอาละ มาเริ่มกันเลยดีไหม คะ ค่ะ ถึงจะแค่เพียงมือของเราที่สัมผัสกัน แต่ฉันรู้สึกว่าแก้มของฉันเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้จะแค่มองหน้าเขา แต่หน้าอกของฉันกลับเต้นรัวๆ มันจะวิเศษขนาดไหน จะงดงามขนาดไหน แต่แสงที่งดงามเหลือเกิน แสงที่แวววาวมากจริงๆ มันเป็นแสงที่จะไม่มีวันเป็นของฉันอีกต่อไป ฉันกำลังจมอยู่กับความรู้สึกหดหู่ และความรู้สึกด้อยกว่าพี่สาวและลูน่าของฉัน ตอนนี้ทุกอย่างก็กลับคืนมาเหมือนกับก่อนที่ฉันจะได้พบกับคุณรูท ร้องไห้ทำไมเหรอ ลิส มีอะไรหรือเปล่า ฉันขอโทษนะ บางทีมันแค่อาจเป็นแค่ฝุ่นที่ฟุ้งเข้าตาฉันก็ได้ ขอตัวสักครู่นะคะ ขอไปแต่งหน้าก่อนค่ะ และแล้ว คืนนี้ฉันก็ร้องไห้จนตาบวมเลย ชื่อเจ้าหญิงไร้ความสามารถ เหมาะกับคนซุ่มซ่ามอย่างฉันจริงๆใช่ไหมล่ะ ดูเธอสิ เธอสะดุดอีกแล้วเหรอ ลิส เธอยังคงซุ่มซ่ามอยู่จริงๆ เหมือนเดิมใช่ไหมล่ะ คุณรูท คุณมาที่นี่ทำไม นี่ คุณจะนั่งบนพื้นอีกนานแค่ไหนกันเนี่ย มันจะสกปรกถ้าปล่อยให้ชุดสวยๆที่ใส่ได้พอดีตัวคุณเปื้อนน่ะ รู้ไหม ขอบคุณค่ะ ความร้อนและกลิ่นร่างกายของคุณรูทนั้น แพร่กระจายไปทั่วทั้งตัวฉัน ฮีโร่ของฉัน ถ้าเพียงช่วงเวลานี้จะคงอยู่ตลอดไป คุณตามฉันทำไม เมื่อคู่รักอันล้ำค่าของฉันจากไปด้วยใบหน้าเช่นนี้ ฉันเองก็กังวลอยู่ใช่ไหมล่ะ ที่รัก ที่รัก ที่รักของฉัน เมื่อเขาพูดกับฉัน ความรู้สึกทุกข์ใจทั้งหมดในตัวฉันก็หายไปอย่างไม่เหลือร่องรอยเลย ฉันดีใจจนล้นเลย คุณรูท คุณรูท ทั้งสองคนมาทำอะไรที่นี่ ท่านพ่อ ไม่เป็นไรค่ะ หนูรู้สึกไม่ค่อยสบายนิดหน่อย เลยให้คุณรูทพาเดินเล่นนิดหน่อยนะคะ หนูสบายดีค่ะ อย่างนั้นเหรอ ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ ถือเป็นเรื่องเสียมารยาทมาก ที่หนีออกจากงานปาร์ตี้กลางคัน ค่ะ ท่านรูท ฉันต้องขอโทษที่ลูกสาวฉันทำความลำบากให้ท่านอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ถือสาครับ ลิส ช่วยมาที่ห้องของพ่อหลังจากงานปาร์ตี้จบลงได้ไหม ค่ะ ท่านพ่อ ผ่านมาหลายปีแล้ว นับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ท่านพ่อเรียกฉันไปที่ห้องส่วนตัว เพราะอะไรกัน หรือบางทีเขาอาจจะรู้เรื่องนั้น ความรู้สึกผิดที่ฉันมีต่อคุณรุธน่ะหรอ เขาจะเตือนฉันไหมนะ ถึงแม้ว่าฉันจะยอมแพ้ ความรู้สึกนั้น หนูขอโทษที่ทำให้ท่านพ่อต้องรอนานค่ะ ท่านพ่ออยากคุยกับหนูเรื่องอะไรคะ สิ่งที่พ่อจะพูดส่วนใหญ่นั้นเป็นเพียงการคาดเดาจากการสังเกตของพ่อเอง และการแสดงออกของลูกก็เช่นกัน ลิส ลูกน่ะ มีใจให้ท่านรู้ใช่ไหม คุณพ่อโปรดหยุดพูดเรื่องแปลกๆแบบนั้นทีเถอะค่ะ ได้ไม่หยาบคายเหรอคะ ไม่ใช่แค่หนู แต่กับคุณรูทก็ด้วย หนูเข้าใจสิ่งที่ท่านพ่ออยากจะพูดนะ แต่หนูเป็นราชินีแห่งอีนอร์คนต่อไป หนูพร้อมแล้ว หนูจะละทิ้งความเห็นแก่ตัวของหนูเพื่อสิ่งนั้น ลูก คือองค์ราชินีคนต่อไปเหรอ เฮ้อ ลูกรู้เรื่องแม่ของลูกมากแค่ไหน ลิส ลูกหมายความว่ายังไงที่พ่อรู้เกี่ยวกับสภาพร่างกายของแม่แย่ลง แม่ป่วยหนักและต้องรักษาตัวที่สถานที่ที่ไกลมาก นั่นคือทั้งหมดที่ลูกบอกพ่อเกี่ยวกับแม่ หากเป็นเช่นนั้นแล้วล่ะก็ ลูกจะอ่านมันก็ได้ นี่มันอะไร ผู้ส่งคือบีมีอาลาล่าอีนอ นี่เป็นจดหมายจากพี่สาวของเธอถึงฉัน ลาล่า เป็นจดหมายจากพี่สาวของเธอถึงฉัน ลาล่า พ่อพบเจอจดหมายฉบับนี้อยู่ตรงกลางไดอารี่ของเธอ หลังจากที่เธอพบหนังสือเล่มนั้นตอนที่เธอหายตัวไป ด้วยความสามารถในการมองการไกลของพี่สาวเธอ การที่เราจะพบจดหมายแบบนั้นได้คงไม่ใช่เรื่องยาก หนูจะอ่านค่ะ เรื่องอาการป่วยของคุณแม่ที่แย่ลง เป็นเพราะการตั้งครรภ์ และดูเหมือนว่าจะเป็นเด็กผู้ชาย มันเขียนไว้ว่าเขาจะสืบตำแหน่งต่อจากอีนอร์และนำประเทศให้รุ่งเรือง เพราะฉะนั้นลูกไม่จำเป็นต้องขึ้นครองบัลลังก์อีกต่อไป ยังเขียนไว้ด้วยว่านางรู้ว่าลูกจะไล่ตามท่านรูท ฉันสั่นไปด้วยความหวาดกลัวเมื่อคุณถือไดอารี่ขึ้นมา หลังจากที่ฉันอ่านจดหมาย ทุกครั้งที่เหตุการณ์จากไดอารี่กลายเป็นจริง ฉันก็สัมผัสได้ถึงความแน่นอนของคำทำนายจากไดอารี่ และนั่นก็ทำให้ฉันรู้สึกเป็นทุกข์ แต่ยังไงก็เขียนไว้ว่า หากลูกสองคนได้มาอยู่ด้วยกัน มีโอกาสที่พี่น้องจะฆ่ากันเองในอนาคต นั่นแหละคือเนื้อหาจดหมายทั้งหมด แต่หนูตัดสินใจแล้ว ลิส ถ้าลูกบอกว่าอยากแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น พ่อไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามลูก แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น และเหนือสิ่งอื่นใดในฐานะพ่อ พ่ออยากให้ลูกมีความสุข ท่านพ่อ เพราะฉะนั้นลูกไม่จำเป็นต้องฝืนตัวเองเก็บความรู้สึกเอาไว้ มีหลายครั้งในประวัติศาสตร์ของเผ่าไฮเอลฟ์ที่เราแต่งงานกับผู้ชายอีกคนในฐานะภรรยาคนที่สองหรือสาม ท่านพ่อ เซียบอกหนูเหมือนกับสิ่งที่ท่านพ่อเพิ่งพูดตอนนี้เลย อะไรนะ นั่นมันน่าอายชะมัดเลยแฮะ ท่านพ่อ หนูต้องการที่จะ คุณรูท ไม่สิ ทีมของคุณรูท หนูอยากจะอยู่กับพวกเขา แต่ท่านพ่อ หนูจะไม่ยอมให้คำทำนายอันน่าเศร้าเกิดขึ้นระหว่างเราพี่น้องเด็ดขาด คำทำนายไดอารี่นั้นเป็นจริงแน่นอน แต่เราสามารถคิดอีกทางหนึ่งได้ หนูจะได้พบกับพี่สาวของหนูอีกครั้ง และคำทำนายนั้นก็ไม่มีผลลัพธ์ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ว่าเราจะพยายามฆ่ากัน ก็ยังมีโอกาสที่เราจะไม่ฆ่าใคร และพาท่านพี่กลับมาหาท่านพ่อโดยปลอดภัยไร้บาดแผลแน่นอน และหนูคิดว่าเราทุกคนต้องการได้ยินว่าทำไมท่านพี่ถึงหายตัวไป และท่านพี่คิดอะไรทั้งหมดนี้มาจากท่านพี่โดยตรง ลูกเติบโตขึ้นแข็งแกร่งมาก แม้ว่าพ่อจะละสายตาจากลูกไปแล้ว เพียงชั่วขณะก็ตาม ใช่ไหม ลิส ลูกสาวสุดที่รักของพ่อ ไม่ว่าผู้ชายที่อยากจะขอลูกสาวของพ่อเป็นภรรยาจะน่าเหลือเชื่อขนาดไหน พ่อก็รู้สึกเดือดพล่านไม่หยุดเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ แต่ถ้าลูกสาวสุดที่รักของพ่อขอแต่งงานกับเขา พ่อก็ยอมรับการตัดสินใจของลูกเท่านั้น ลิส ลูกจะต้องมีความสุขแน่นะ ขอบคุณค่ะ ท่านพ่อ หนูรักท่านพ่อนะคะ เจ้าหญิงคะ มันสายมากแล้วค่ะ ดิฉันไม่รู้ว่าอะไรสำคัญนัก แต่เราไม่สามารถปล่อยมันไว้ถึงวันพรุ่งนี้ได้หรอกค่ะ ไม่ ฉันต้องทำตอนนี้ เรื่องนี้สำคัญกับฉันมาก เพราะจะมีผลอย่างมากต่อชีวิตของฉันในอนาคต ก่อนอื่นขอฝากข้อความปรารถนาดีของพี่สาวฉัน จะออกจากประเทศนี้เพราะเหตุนี้ ฉันก็มิอาจมุ่งหมายของตัวเอง และเพื่อจุดประสงค์นั้น ฉันจะติดตามคุณรูท ครับ เอ๊ะ ลิส เซีย มันดึกแล้ว ทำไมคุณสองคนถึงมาที่นี่ อายุขัยของไฮเอลฟ์นั้นยาวนานมาก อย่างไรก็ตาม การมีชีวิตอยู่เพียงอย่างเดียวไม่ได้มีความหมายอะไร ฉันต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยเท้าของฉันเอง วันนี้ คืนนี้ ฉันกล่าวว่า และ คุณรูท ครับ มีอะไรหรือเปล่า ลิส ฉันรักคุณ คุณรูท แต่งงานกับฉันเถอะค่ะ ตราบจนวันตายฉันจะไม่มีวันลืม สีหน้าประหลาดใจของเขาในช่วงเวลานั้น โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับในตอนที่ 14 นี่ขอบอกไปก่อนว่า ผมแปลเองล้วนๆเลยนะ เนี่ยหมดเลย อาจจะแปลได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ แล้วก็อีกเรื่องที่อยากจะบอกก็คือรูท เจเนื้อหอมมาก พระเอกไม่โคตรเนื้อหอมมากอ่ะใครเอาบอกไว้ก่อนเลยนะ ผู้หญิงในเรื่องเนี้ยใครที่ผู้หญิงคนในเรื่องเนี้ยที่ คนไหนอ่ะที่แบบว่าได้เป็นภรรยาของพระเอกอ่ะไม่โคตรแบบโชคดีอ่ะโชคดีจัดๆจริงๆ โอเคขอบคุณครับที่รับชมครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับในตอนหน้าสวัสดีครับ